ก็ขอสวัสดี และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ หลังจากที่ ผมลงคลิป ให้อาหารปลาเมื่อวานนะครับ ได้เห็น FC ท่านหนึ่งให้มารีวิวบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำดื่มน้ำใช้นี่แหละครับ ครับบ่อนี้ครับ นะครับ บริเวณบ่อประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่เมตรนะครับ ประมาณ3 เมตรหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับ ไม่แน่ใจ นะครับ ให้มารีวิวให้ก็ มันจะมีหลังคานะครับมันจะมีหลังคา คลุมแบบนี้นะครับ ตามที่ FC ขอมานะครับ FC ขอมา ก็จะประมาณนี้ครับรอบๆแล้วก็จะมี ดินที่กำลังถมใหม่นะครับ กำลังถมใหม่ นี่ครับจำนวน หลายคันรถเหมือนกันครับ หลายคันรถ นะครับ คันรถ ตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องวอร์ม อยู่ครับว่า ยังไม่ได้มาตัดหญ้าเลย ไม้รามเนี่ยเยอะจริงๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ระดับน้ำฝั่งนี้เป็นไงบ้างครับ ระดับน้ำฝั่งนี้ ดูสิครับ อาจจะมืดๆเลยนะครับระดับน้ำนะครับ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ3 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตรได้นะครับ ครับ ตอนนี้คุณพ่อ ได้มาทำการ เร่งเครื่องนะครับไม่รู้ เกจะทดสอบอะไรหรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ออกมานะครับ พ่อผมเองครับ อายุประมาณ60 กว่าแล้วครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ FC ที่ขอมานะครับนี่ครับ FC ที่ขอมา หน้าที่ตรงนี้ครับทำการ ขุด มาหลายปีแล้วครับ ขุดมาหลายปีแล้วครับ ประมาณ5 ปีเข้าปีที่5นี่แหละครับ ตั้งแต่บ่อเล็กๆนะครับ แต่บ่อเล็กๆ แต่บ่อเล็กๆ บ่อเล็กๆแล้วก็ เริ่มขยับขยาย นะครับ พื้นที่ตรงนี้ ก็จะถมดินสร้าง ฝั่งตรงนี้ครับน้ำใสนี่ครับ นี่ครับ น้ำใส น้ำใส ตาม FC คอมานะครับ ไปยอดตึก อยู่ตึกมายอด ประตักไม่ตึงเต็งเครื่อง ไม่ตึงลวดด้วยนะ แต่ไม่ตึงลวดอ่ะ ก็เตียงทรายถุย นะครับ ไหลเลยครับ แค่ล่อน้ำนะครับนี่ครับ มันนี่เร่งแบบปานกลางนะครับ ระดับน้ำ เร่งแบบปานกลาง ถ้าคนรู้วิธีครับถ้าเครื่องสูบน้ำดีๆ มันก็จะไหลแรงครับ นะครับ แรงไม่แรงก็ดูเอาครับ นี่ขนาดเร่งแบบเบาๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็เก็บภาพให้ FC ได้ชมแค่เพียงเท่านี้นะครับ ระดับน้ำไหล อันนี้เร่งเครื่องปานกลางครับยังไม่ได้เร่งเต็มที่นะครับ ไปดูครับผมจะไปเร่งแบบเบาๆ แบบไม่ต้องเร่งเครื่องเลยให้เครื่องมันอยู่ปกตินะครับ ให้เครื่องมันอยู่ปกติ อันนี้เครื่องอยู่ปกตินะครับ เครื่องอยู่ปกติ ครับน้ำก็ยังคงไหล น้ำยังคงไหลอยู่ครับ ครับ ก็ยังไหลแบบ ยอดนะครับ นี่ครับ นี่ขนาด ใช้ สายยางที่มันมีความสูงและแรงดันสูงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ ให้ชมพอหอมปากหอมคอก็เพียงเท่านี้นะครับ เยอะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ